นะครับคลิปนี้ก็ยังอยู่ในเรื่องของการอินทิเกรตฟังก์ชันตรีโกณมิติยกกำลังนะครับ ซึ่งในเรื่องนี้ก็จะเป็นส่วนของ tan กับ sec มาด้วยกัน cot กับ cosec มาด้วยกันนะครับ ซึ่งก็จะยังคงใช้เรื่องของเอกลักษณ์ตรีโกณที่ผมเคยได้พูดถึงไว้ในคลิปแรกนะครับ ก็ขอยกมาเลยนะครับตัวนี้ อ่าดูนะครับ นี่ก็คืออะไรนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยนจาก cosec ให้อยู่ในรูปของ cot เห็นไหมครับ อันนี้ก็ cot เปลี่ยนในรูปของ cosec แล้วก็ sec เนี่ยเขียนในรูปของ tan ตัวนี้ก็ tan เขียนในรูปของ sec แล้วก็ส่วนนี้ก็เป็นเรื่องของการเปลี่ยนตัวแปรนะครับเห็นไหมเปลี่ยนตัวแปรเป็น tan x เนี่ยเปลี่ยนปุ๊บอย่าลืม diff นะครับอย่างเงี้ยนะครับลักษณะนั้น นี่ก็เปลี่ยนตัวแปรเป็น cot เปลี่ยนปุ๊บอย่าลืม diff นะครับ ซึ่งหรือพูดพูดอีกแง่หนึ่งก็คือการเปลี่ยนจาก dx เนี่ยเปลี่ยนจาก dx นะครับ เปลี่ยนจาก dx ให้กลายเป็นก้อนเนี่ยนะครับ ก็คือการเปลี่ยนตัวแปรนั่นแหละโอเคนะครับ นี่ก็เปลี่ยนจากอะไรนะ sec อ่าเห็นไหม sec ปุ๊บอย่าลืม diff diff ได้ sec ได้ sec tan ถ้า cosec ก็ diff ได้ลบ cosec cot อย่างเงี้ยนะครับ ลักษณะนี้อ่ะที่ลองมาดูตัวอย่างเลยนะครับ ตัวอย่างตัวอย่างนะครับ อันนี้ไม่ว่าจะเลขคู่เลขคี่นะครับ ก็ทำเลยครับในสไตล์นี้เลยนะครับ มาแต่ว่าเงื่อนไขคือว่า tan กับ sec มันมาด้วยกัน เราสังเกตครับว่า tan กับ sec เนี่ยเวลา diff อะ diff tan นะครับ มันก็จะได้ได้เท่าไหร่ได้ sec กำลังสองเห็นไหมมันจะคู่กัน diff cot ก็ได้ลบ cosec กำลังสองอย่างเงี้ยนะครับ มันจะมาคู่กันอยู่ของตัวนี้อ่ะตัวอย่างครับ ตัวอย่างนะครับ ตัวอย่าง ก็ดูอินทิเกรตนะครับ อินทิเกรต tan tan ยกกำลังลบห้าส่วนสอง x นะครับ คูณกับ sec sec นะครับ ยกกำลัง สี่ x dx นะครับ dx อ่ะดูจากสภาพตัวนี้ครับ ผมก็ลองนะครับ ลองอ่า diff ถ้าผม diff tan เนาะ ถ้าผม diff tan เนี่ย เปลี่ยนเป็น d tan นะครับ มันก็จะเป็น sec กำลังสองเกิดขึ้น มันก็จะไปตัดกับ sec ตัวนี้กำลังตัวนี้ก็จะเหลือกำลังสอง พอตัวนี้เหลือกำลังสองเสร็จปุ๊บเนี่ย ไอเดียผมก็จะไปอะไรครับ ก็จะไปเปลี่ยน sec ให้อยู่รูปของ tan เพราะฉะนั้นตัวแปรผมก็จะกลายเป็น tan หมดเลย โอเคนะครับ ก็จะไปตามนั้นดูนะครับ อินทิเกรตนี่ก็เป็น tan เหมือนเดิมครับ tan ลบห้าส่วนสอง x sec ตัวนี้ก็ปกติครับ sec กำลัง สี่ x เหมือนเดิมไม่มีอะไร ตรงนี้ผมเปลี่ยนเป็น d d tan x d tan x นะครับ diff tan ปุ๊บเนี่ยเปลี่ยนตัวแปรปุ๊บอย่าลืม diff นะครับ เปลี่ยนตัวแปรปุ๊บอย่าลืม diff diff tan ได้ได้ sec กำลังสองเห็นไหมมันจะไปตัดกับ sec ข้างบนโอเคครับมันไปตัดกับ sec ข้างบนนะครับ สังเกตดูนะครับ พอผมตัดปุ๊บมันจะเหลือนะครับ มันจะเหลือตัวนี้ก็เหมือนเดิมครับตัวนี้ก็แค่ copy ลงมา tan ยกกำลังลบห้าส่วนสอง x นะครับ ตัดปุ๊บนะครับ จะเหลือ sec กำลัง สอง x นี่ก็เป็น d tan x โอเคนะครับผมตัดตัวนี้ไปนะครับผมตัดตัวนี้เนี่ยครับกำลังสองตัวนี้ตัดไปปุ๊บมันก็เลยเหลือตัวนี้กำลังสอง คราวนี้ผมก็เปลี่ยนตัวนี้ครับ เปลี่ยนตัวนี้ให้อยู่ในรูปของ tan sec กำลังสองมันคือหนึ่งบวก tan โอเคครับตัวนี้ก็เลยออกมาเท่ากับ อินทิเกรต tan ลบห้าส่วนสอง อันนี้ก็หนึ่งบวก tan กำลังสอง โอเคครับหนึ่งบวก tan กำลังสองแล้วก็ d tan d tan x โอเคนะครับซึ่งสุดท้ายแล้วมันคือตัวแปร ตัวแปรเนี่ยครับ u หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นโจทย์ตัวนี้เลยกลายเป็นอย่างนี้ครับอินทิเกรต u ยกกำลังลบห้าส่วนสอง คูณกับหนึ่งบวก u กำลังสองแล้วก็ diff u ครับซึ่งมันจะเท่ากับอะไรครับตัวนี้กระจายเข้าไปปุ๊บมันคือ อ่ะผมขอเขียนตรงนี้แล้วกันครับบรรทัดมันจะได้พอนะก็จะเท่ากับตัวนี้ครับอินทิเกรต u ยกกำลังห้าส่วนสองติดลบนะครับ แล้วก็บวกด้วย u ยกกำลัง ลบห้าส่วนสองนะครับกระจายเข้ามานี่ก็กลายเป็นเหลือลบหนึ่งส่วนสอง ลบหนึ่งส่วนสองโอเคครับ du ซึ่งพออินทิเกรตปุ๊บมันก็จะออกเป็นเท่าไหร่ครับ u ยกกำลังลบห้าส่วนสองบวกด้วย บวกด้วยหนึ่งใช่ไหมก็จะเหลือลบสามส่วนสอง หารได้ลบสามส่วนสองคือการคูณด้วยลบสองส่วนสาม โอเคนะครับแล้วก็บวกด้วย u ยกกำลัง u ยกกำลังลบหนึ่งส่วนสองบวกหนึ่งส่วนสองก็กลายเป็นยกกำลัง เศษหนึ่งส่วนสอง หารด้วยเศษหนึ่งส่วนสองคือการคูณด้วยสองแล้วก็บวก c โอเคนะผมก็เปลี่ยนตัวแปรกลับมา ลบสองส่วนสาม u คืออะไร u คือ tan x โอเคนะครับ u คือ tan x tan x นะครับยกกำลังเท่าไหร่ยกกำลังลบสามส่วนสอง โอเคนะครับเขียนเขียนยกกำลังแบบนี้เลยแล้วกันนะครับ เขียนยกกำลังทั้งหมดเลยแล้วกัน ครับยกกำลังลบสามส่วนสอง บวกด้วยสอง square root u โอเคครับก็ tan tan x อย่างเงี้ยนะครับบวกด้วย c นี่ครับก็เรียบร้อยละ โอเคนะครับลักษณะนี้ <coughs> เดี๋ยวลองดูตัวอย่างอีกตัวอย่างนะครับเดี๋ยวขอก๊อปตัวนี้ไปเลยนะครับจะได้ไม่ต้อง ไม่ต้องย้อนกลับมาดูนะครับ ดูนะครับตัวอย่างที่ ตัวอย่างที่สองนะครับตัวอย่างที่สอง ตัวอย่างที่สองนะครับ ขอวางตัวนี้ไว้ก่อนนะครับวางสิ่งที่จะใช้นะครับ นี้นะครับ ตัวอย่างสองครับ ตัวอย่างสอง เอ่อเป็นอินทิเกรตนะครับอินทิเกรต tan tan กำลังสาม x คูณอยู่กับ sec ยกกำลังลบเศษหนึ่งส่วนสอง x นะครับ dx มองสภาพตัวนี้ครับ ถ้าผมเปลี่ยนตรงนี้นะครับ เป็น sec diff sec มันจะได้ sec tan เห็นไหม เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนเหมือนอย่างเงี้ยนะครับ มันจะได้ sec tan sec tan ปุ๊บ sec มัน tan อ่ะมันก็จะไปตัดตัวนี้เหลือกำลังสองพอกำลังสองปุ๊บผมก็เปลี่ยนเป็น tan กำลังสองถ้าอยู่ในรูปของ sec ได้เงี้ยเพราะฉะนั้นตัวแปรผมก็จะกลายเป็น sec หมดเลย โอเคนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะไปตามแนวทางนี้ เป็นอินทิเกรต tan กำลังสามนะครับ คูณกับ sec คูณกับ sec ยกกำลังลบเศษหนึ่งส่วนสอง แล้วก็ d นะครับ d ก็เปลี่ยนเป็น d sec d sec x diff นะครับ เปลี่ยนเสร็จปุ๊บมันก็ diff sec มันก็ได้ sec tan นะครับ sec x คูณกับ tan x โอเคนะครับ ตัวนี้ เปลี่ยนตัวแปรเห็นไหมนะครับ แล้วก็อย่าลืม diff ด้วยนะครับ เทคนิคการเปลี่ยนตัวแปร u นะครับ ตัวนี้ไม่มีอะไรมาก เปลี่ยนเข้ามาในนี้เลยนะครับ ในโจทย์เลย นะครับ tan ตัวนี้มันก็จะไปตัดนี่นะครับ มันก็เหลือแค่ tan กำลังสอง ส่วน sec ตัวนี้กับ sec ตัวนี้เจอกันครับ มันหารกันปุ๊บมันกลายเป็นลบหนึ่งส่วนสองลบด้วยหนึ่งอีกทีหนึ่ง โอเคครับ เขียนตัวนี้ก่อนแล้วกัน ตัวนี้เป็นเหลือแค่ tan กำลังสอง x คูณกับ sec ตัวนี้ครับ กลายเป็น sec ยกกำลังลบสามส่วนสอง x นะครับ d sec d sec x โอเคนะครับ ก็ได้สภาพนี้ออกมา ถัดไปครับ กระบวนการถัดไปผมก็อย่างที่ว่าครับ อย่างที่วางแผนไว้ tan กำลังสองผมก็จะเปลี่ยนเป็นอย่างนี้ โอเคนะครับ ก็จะเท่ากับอินทิเกรต tan กำลังสองมันคือ sec กำลังสอง แล้วก็ลบหนึ่งโอเคนะครับ คูณกับ sec กำลังลบสามส่วนสอง x d sec x ทุกอย่างเป็นตัวแปรของ sec x หมดเลย ผมก็เลยมองสภาพว่าโอเคมันคือ มันคือ u เลยนะนะครับ มันคือ u เลยนะครับ อินทิเกรตตัวนี้ก็เป็นอะไรครับ u กำลังสองลบหนึ่ง คูณกับ u ยกกำลังลบสามส่วนสอง แล้วก็ diff u โอเคนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมกระจายเข้าไปก็จะออกมาเท่ากับอินทิเกรต u ยกกำลังลบสามส่วนสองไปเจอกับสองก็เหลือหนึ่งส่วนสอง โอเคไหมครับ กระจายเข้าไปนะครับ u กำลังลบสามส่วนสอง โอเคนะครับ ตัวนี้แค่แค่กระจายตัวนี้เข้าไปนะครับ ทีละตัวทีละตัว อ่ะผมก็จะอินทิเกรตเลยนะครับ อินทิเกรตปุ๊บ ตัวนี้ได้ u ยกกำลังหนึ่งส่วนสองบวกหนึ่งก็เป็นสามส่วนสอง หารด้วยสามส่วนสองคือการคูณด้วยสองส่วนสาม ครับ ตัวนี้ก็ลบลบนะครับ u ยกกำลังลบสามส่วนสอง ลบสามสองบวกหนึ่งเข้าไปเหลือลบหนึ่งส่วนสอง หารด้วยลบหนึ่งส่วนสองคือการคูณด้วยสองคูณด้วยลบสองนะครับ ก็เปลี่ยนจากบวกก็เป็นลบ เปลี่ยนจากลบเป็นบวกนะครับ มันมาเจอกัน มันก็เลยหายไป โอเคนะครับ บวกด้วย บวกด้วยสี่ผมก็เปลี่ยนตัวแปรกลับครับ ตัวนี้ก็ออกเป็นสองส่วนสาม u u ผมคืออะไร อย่าลืมนะครับ u คืออะไรเนี่ย เราเปลี่ยนตัวแปร u มาทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้ sec เห็นไหม sec คือ sec นะครับ ก็คือ sec Sec ยกกำลังสามส่วนสอง x นะครับ แล้วก็บวกด้วยสอง sec ยกกำลังลบเศษหนึ่งส่วนสองอันนี้มันคือถ้าลงไปข้างล่างมันเป็น square root นะครับ ก็เป็นตัวนี้นะครับ ก็เรียบร้อย โอเคครับเราจะสังเกตว่าเวลา tan กับ sec มาด้วยกัน หรือว่า cosec กับ cot ครับ ก็ทำในทำนองเดียวกัน สุดท้ายจะออกมาแค่ตัวแปร u เห็นไหม u ยกกำลัง n เลย โอเคนะครับ หลักการคือเนี่ยครับ มันก็ใช้อยู่แค่นี้ครับ มันก็ใช้กฎ นี่ครับ เปลี่ยนตัวแปร เปลี่ยนตัวแปรครับ เปลี่ยนตัวแปร แล้วก็เปลี่ยนของพวกนี้ครับ ใช้เอกลักษณ์ของพวกนี้ ในการแก้ปัญหาตัวนี้นะครับ ก็จะไม่ได้ยากอะไรมากมายนะ ง่ายกว่า ง่ายกว่าเวลาเอ่อพวก sec cosec มาเป็นเลขคี่นะจำได้ไหมครับ ถ้าเป็นเลขคี่ปุ๊บมันต้อง by parts อ่ะ โอเคนะครับ